สวัสดีครับเทรนเนอร์วิคนะครับ พบกันอีกครั้งในรายการ Secret Room นะครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องสนุกๆ มาฝากสาวๆ ของผมอีกเช่นเคยนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับลีลาบนเตียง เวลามีบทรักบนเตียง หรือมีอะไรกันกับคนรักของคุณเนี่ยนะครับ position หรือท่าทางท่วงท่าลีลา ระหว่างลีลารักนั้นเนี่ยมันมีอยู่จุดหนึ่งที่สาวๆ ต้องสังเกตแล้วก็ ปรับปรุงและนำมาปรับใช้ให้มันเกิดความสนุก เพิ่มอรรถรสเพิ่มความตื่นเต้น แล้วก็เพิ่มเสน่ห์ให้ตัวสาวๆเองได้นะครับ เรื่องนั้นก็คือเกี่ยวกับขาครับ ผมให้ชื่อเรื่องว่าขาพาดบ่า เป็นยังไงขาพาดบ่า หลายคนที่มีประสบการณ์ทางนี้มาบ้างแล้ว จะรู้ว่าไอ้คำว่าขาพาดบ่าเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะฮะ แต่ถ้าบางคนที่ยังมีความไร้เดียงสาอยู่ ผมจะอธิบายให้ฟังว่าขาพาดบ่าเนี่ยมันคือ position ท่าไหน แล้วก็มันจะมีประโยชน์อะไร หรือว่ามันจะช่วยให้สาวๆ แล้วก็แฟนของคุณเนี่ยสนุกได้ยังไงบ้างนะครับ อ่ะก่อนอื่นเลยนะ อย่างสมมติคุณมีอะไรกับแฟนคุณอยู่ในท่าท่าง่ายๆที่เหมือนสมมติว่าเป็นท่ามิชชันนารีท่ามิชชันนารีเนี่ยคือท่าที่สาวๆ นอนหงาย อยู่บนเตียงหรือโซฟาหรือที่นอนหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ และฝ่ายชายเนี่ยคุกเข่า หรือยืนนะฮะเอาเป็นคุกเข่าแล้วกันคุกเข่าแล้วก็หันหน้าเข้าหาคุณนะฮะสมมุตินี่ผมเป็นฝ่ายชายใช่ไหมแล้วผู้หญิงก็นอนอยู่ตรงหน้าอย่างนี้นะครับ ปกติเนี่ยคือถ้าผู้ชายเขาไม่ได้นอนคว่ำลงไปเหมือนมิชชันนารีปกตินะครับ มันก็จะมีเหมือนแบบอย่างที่ผมบอกคุกเข่าอยู่อย่างเงี้ย ทีเนี้ยพอผู้ชายคุกเข่าเนี่ยขาของผู้หญิงเนี่ยบางคนก็จะอ้าออกไปอยู่ข้างๆตัวผู้ชายอย่างนี้นะครับอาจจะสมมติผมสมมุติว่าผมคุกเข่าอยู่นะครับ แล้วขาของผู้หญิงก็จะอยู่ด้านข้างอย่างนี้ ซึ่งสำหรับผมแล้วมันคือธรรมดานะฮะ มันก็คือเป็นท่า basic ธรรมดา แต่วันนี้ผมจะมาปรับ position ของขาสาวๆเนี่ยให้มันมีความ advance ขึ้นนิดนึง เพื่ออะไร เพื่อที่จะได้ให้สาวๆเนี่ยได้เกิดความรู้สึกดีขึ้น เพราะมันจะเป็นการที่สาวๆเนี่ยจะได้หาองศาสัมผัสภายในของคุณกับผู้ชายของคุณนะครับ อย่างที่ผมบอกเหมือนผมสอนไปแล้วในบทเรียนอย่างเช่น Bed Bible หรือ Bed Advance ก็ตามเนี่ยนะครับ ในคอร์สออนไลน์ของผมเนี่ยครับที่จะบอกว่าท่าต่างๆเนี่ยจะช่วยปรับองศาภายในช่องคลอดเนี่ยให้มันรับกับขนาดหรือสรีระรูปทรงของน้องเคได้ยังไงบ้างเนี่ยวันนี้ผมดึงส่วนหนึ่งจากคอร์ส Bed Bible เนี่ยมาฝากสาวๆกันนะฮะอ่ะอย่างสมมติตอนแรกเขาคุกเข่าอยู่ใช่ไหมฮะคุณนอนหงายแล้วขามาข้างๆอย่างเงี้ยแทนที่คุณจะเอาขา อ้ามาข้างๆ หรือเกี่ยวเอวเขาไว้อ่ะหรืออ้าข้างๆธรรมดาเนี่ยคุณอาจจะเพิ่ม option ด้วยการเกี่ยวเอวเขาไว้อ่ะพอสมมุติ ขาเกี่ยวเอวเนี่ยผู้ชายเนี่ยมันสมมุติถ้าผู้ชายคว่ำอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับตัวเขาจะแนบชิดเข้าไปติดตัวคุณมากกว่าเดิมโดยที่ขาของคุณเนี่ยเกี่ยวไขว้ไว้ที่ หลังสะโพกหรือหลังเอวเขาเนี่ยนะฮะมันจะทำให้เวลาคุณมีสัมพันธ์หรือมีบทรักกันเนี่ยมันจะรู้สึกแนบแน่นหรือแนบชิดขึ้นกว่าเดิมนะครับอย่างถ้าเวลาคุณนอนอยู่ในท่ามิชชันนารีแล้วก็อ้าขาออกมาอยู่ข้างตัวผู้ชายอย่างเงี้ยนะครับแทนที่คุณจะอ้าขาธรรมดาคุณเพิ่ม option นิดนึงด้วยการเกี่ยวขาของคุณไปไขว้อยู่ที่หลังเอวหรือหลังสะโพกของเขาเนี่ยฮะอย่างผู้ชายทำอยู่ในท่านี้นะครับแล้วขาคุณโอบมารอบตัวเขาแล้วเกี่ยวเอาไว้เนี่ยท่าเนี่ยข้อดีของมันก็คือมันจะช่วยเหมือนคุณจะช่วยดันหนีบตัวเขาให้เข้าไปแนบชิดกับคุณมากขึ้นและไอ้ตรงส่วนหัวหน่าวเนี่ยรู้จักหัวหน่าวไหมครับหัวหน่าวคือบริเวณที่เป็นเนื้อสามเหลี่ยม เหนือน้องเคขึ้นมาใต้สะดือเนี่ยนะฮะไอ้ท่าเนี่ยสมมุติเวลาคุณหนีบรัดตัวผู้ชายเข้ามาแน่นใช่ไหมครับด้วยใช้ขาใช่ไหมครับไอ้ตรงหัวหน่าวของคุณกับเขาเนี่ยมันจะบดขยี้กันหรือเวลาเขากระแทกกระแทกอย่างเงี้ยไอ้บริเวณสมมติตรงนี้เป็นหัวหน่าวใช่ไหมครับของคุณกับเขาเนี่ยมันจะกระแทกโดนกันที่สำคัญไอ้ตรงส่วนล่างสุดของหัวหน่าวเนี่ยของผู้หญิงเนี่ยนะฮะมันคือส่วนเหนือสุดของช่องคลอดปากช่องคลอดก็คือบริเวณที่น้องคริสอาศัยอยู่คือไอ้จุดปุ่มคริสตอริสเนี่ยนะฮะแล้วพอผู้ชายแนบชิดหรือบดขยี้เข้ามาเนี่ยนะฮะแล้วเวลามันเกิดการกระแทกกระแทกหรือบดขยี้เสียดสีกันอย่างเงี้ยไอ้ตรงหัวหน้าผู้ชายกับตรงน้องคริสตอริสเนี่ยเขาจะโดนกันพอดีนะฮะแล้วมันจะทำให้ผู้หญิงเนี่ยรู้สึกฟินหรือรู้สึกเสียวมากขึ้นกว่าเดิมนะครับอันนี้แนะนำอย่างสมมติผู้ชายบางคน กระแทกห่างๆหรืออะไรก็ตามแล้วคุณเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันถึงจุด peak ในระดับหนึ่งคุณอาจจะเอาขาเกี่ยวเขาเข้ามาเกี่ยวสะโพกเกี่ยวเอวเขาเข้ามาเพื่อที่จะให้สะโพกเขาไอ้ตรงหัวหน่าวเขาเนี่ยเข้ามาบด หรือกระแทกโดนไอ้ตรงคริสตอริสคุณ ใกล้ชิดหรือแนบชิดมากขึ้นแล้วมันจะทำให้ผู้หญิงเนี่ยรู้สึกดีมากขึ้นนะฮะอันนี้อันที่1 option หนึ่งคือเอาขาเกี่ยวอ่ะเมื่อกี้มาพูดถึงเรื่องหัวข้อผมแล้วว่าไอ้ขาพาดมันเป็นยังไง ขาพาดเนี่ยทำได้หลายแบบอ่ะในท่าเดียวกันที่คุณนอนหงายอยู่แล้วเขาคุกเข่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณสามารถพาดขาขึ้นมาสองข้างก็ได้ พาดขึ้นมาตรงเนี้ยตรงช่วงบ่าเขาเนี่ยนะครับ การที่คุณพาดขึ้นมาสองข้างเป็นเหมือนตัว V อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะทำให้ผู้ชายเนี่ย สามารถถนัดขึ้นเขาอาจจะใช้มือจับสะโพกคุณไว้เวลาเขาขยับตัวนะครับหรือเวลาเขาขยับเอว ให้มันเข้าออกตามจังหวะที่เวลาคุณมีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยนะครับไอ้ขาที่คุณพาดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะทำให้คุณไม่เมื่อยไม่เคว้งคว้างด้วยบางคนไม่รู้อ้าขาออกไปหรือแยกออกไปหรืออะไรเงี้ยเพราะบางทีผู้ชายถ้าคุณไปเจอผู้ชายที่เขาทำนานๆเนี่ยนะครับไอ้ขาที่มันอ้าออกหรือมันไม่รู้จะอยู่ยังไงเนี่ยมันจะทำให้คุณเมื่อยแต่ถ้าคุณพาดมาที่ตรงเนี้ยตรงสองบ่าเขาเนี่ยมันจะทำให้คุณ อยู่ใน position นั้นหรืออยู่ในท่าทางนั้นได้นานขึ้นแล้วก็ที่สำคัญผู้ชายอ่ะเขาก็จะถนัดด้วยในการขยับเข้าออกหรือบางทีอย่างที่ผมเคยสอนไปอ่ะผู้ชายบางคนที่เขาชอบคุณมากๆหรือเขาหลงใหลมากๆเนี่ยเขาจะมีจังหวะที่เขาได้เล่นกับบริเวณขาของคุณที่มันพาดอยู่ข้างๆข้างๆบ่าเขานะฮะและอันนี้มันจะแก้ปัญหาได้อย่างสมมุติว่าท่านี้นะครับ สมมุติว่าในกรณีที่ น้องเคเขามีขนาดที่มันไม่ค่อย match หรือพอดีกับไอ้เจ้าน้องสาวของคุณเนี่ยไอ้การที่คุณพาดขึ้นมาข้างบนเนี่ยมันจะทำให้เขาเนี่ยดันอันนี้สำหรับคนที่น้องเคยาวหรือใหญ่นะฮะมันจะดันเข้าไปได้ไม่ค่อยสุดเท่าไหร่เพราะขาคุณค้ำอยู่ตรงบ่าหรือตรงคอเขานะฮะตรงกันข้ามถ้าสมมติผู้ชายของคุณเนี่ยน้องเคสั้น สั้นนะถ้าสั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องอ้าแทนที่จะพาดบ่าเนี่ยอาจจะต้องอ้ากว้างออกแล้วก็ให้เขาเนี่ยจับต้นขาของคุณสองข้างไว้เพื่อที่เวลาเขาขยับสะโพกเข้าไปเนี่ยมันจะเข้าไปได้ลึกแล้วก็สุดความยาวของน้องเคที่เขามีอยู่ในขณะเดียวกันถ้าน้องเคเขามีขนาดเล็กแล้วพอเข้าไปแล้วคุณรู้สึกหลวมในช่องคลอดหรือตัวเขาเองรู้สึกว่ามันไม่บีบรัดหรืออะไรเงี้ยนอกจากที่ผมสอนไปแล้วว่าผู้หญิงเนี่ยต้องพยายามฝึกขมิบช่องคลอดระหว่างที่เขากำลังขยับหรือมีเพศสัมพันธ์เพื่อให้มันรู้สึกกระชับแนบแน่นขึ้นในลักษณะที่น้องเคเล็กหรือน้ำหล่อลื่นมากเนี่ยนะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือคุณพับขาหนีบเข้าหากันอย่างนี้เลยอย่าลืมนะผู้หญิงนอนหงายอยู่อย่างนี้ผู้ชายคุกเข่าอยู่ข้างหน้าผู้หญิงเอาขาหนีบเข้าหากันเลยแล้วก็พาดมาที่บ่า ข้างใดข้างหนึ่งของผู้ชายโดยที่ผู้ชายเนี่ยให้ผู้ชายเนี่ยช่วยโอบรอบต้นขาคุณไว้ทั้งสองข้างให้มันหนีบพอหนีบปุ๊บนึกออกไหมครับพอต้นขาสองข้างมันหนีบเข้าหากันอย่างนี้แล้วพาดมาที่บ่าข้างใดข้างหนึ่งของผู้ชายปุ๊บไอ้ตรงข้างล่างเนี่ยที่เป็นส่วนน้องสาวเนี่ยต้นขาตรงเนี้ยตรงขาหนีบเนี่ยมันจะหนีบแนบแน่นแล้วมันจะทำให้ผู้ชายเนี่ยเขารู้สึกว่าฟิตขึ้นและตัวคุณเองก็จะรู้สึกฟิตขึ้นด้วยแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ขมิบเหมือนตอดรัดไปด้วยระหว่างที่เขากำลังปฏิบัติขยับหรือปฏิบัติการในการเกมรักอยู่เนี่ยนะครับแล้วมันจะช่วยแก้ปัญหาไอ้เจ้าพวกที่แบบว่าน้องเคเล็กแล้วมันหลวมเนี่ยทำให้รู้สึกอาจจะช่วยให้รู้สึกดีขึ้นหรือฟิตขึ้นนะฮะเหมือนกันคนที่มีบอกผมว่าช่องคลอดมีน้ำหล่อลื่นเยอะมากแล้วผู้ชายของผู้ชายเล็กมาเจอกับน้ำหล่อลื่นมาก มันก็เลยทำให้รู้สึกหลวมเนี่ยไอ้ท่าที่หนีบขาและพาดบ่าข้างใดข้างหนึ่งแล้วเขาโอบต้นขาของคุณไว้เนี่ยแล้วก็ขยับไปด้วยนะฮะแล้วก็มันจะทำให้รู้สึก กระชับแนบแน่นขึ้นนะฮะอันนี้ก็เลยมาฝากกันอ้าวมีอีกอันนึงที่ผมลืมไป สำหรับคนที่ปกตินะทั้งคู่ทั้งผู้หญิงผู้ชายหรือคนที่น้องเคมีลักษณะตรงหรืองัดขึ้นอย่างเงี้ย พาดขึ้นมาข้างเดียวก็ได้อ่ะสมมติคุณนอนหงายอยู่คุณพาดขาขึ้นมาที่บ่าเขาข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอ้าออกไปนะฮะมันก็จะทำให้ผู้ชายเนี่ยเข้าไปได้ลึกแล้วก็ขยับ ถนัดแล้วก็สนุกด้วยเพราะเขาก็อาจจะใช้มือเขาเนี่ยโอบต้นขาข้างหนึ่งของคุณไว้แล้วก็ คุณอาจจะแทนที่จะนอนหงายอาจจะพลิกตัวตะแคงนิดนึงแล้วมันจะเป็นลักษณะการประสานกันในลักษณะเฉียงเฉียงนิดนึงแล้วมันก็จะเปลี่ยนองศาเปลี่ยนสัมผัสภายในช่องคลอดคุณทำให้ความรู้สึกเสียวเนี่ยมันแปลกหรือมันพลิกแพลงไปนะฮะไอ้ท่าต่างๆเหล่านี้ถ้าใครไม่เห็นภาพหรือนึกภาพจินตนาการตามที่ผมพูดไม่ออกเนี่ยคุณสามารถไปลงเรียนได้ในคอร์ส Bed Bible ใน Bed Bible เนี่ยผมจะมีบอกไว้เลยว่า30ท่าที่เหมาะสมกับน้องเคลักษณะรูปร่างหน้าตาแตกต่างกันเนี่ย น้องเคแบบนี้ควรจะเจอกับท่าแบบนี้หรือ คุณมีรูปร่างอวบอ้วนหรือคุณมีรูปร่างตัวเล็กหรือผู้ชายตัวสูงหรืออะไรเงี้ยควรจะใช้ท่าไหนในการ make love กันแล้วมันจะทำให้คุณสองคนเนี่ยจูนกันได้และมีความสุขเนี่ยถ้าอยากรู้ลึกๆหรืออยากเห็นรูปภาพประกอบเนี่ยต้องไปลงเรียนในคอร์ส Bed Bible ของผมนะครับหรือถ้าใครอยากเรียนท่า Advanced ที่มันพลิกแพลงเนี่ยเหมือนอย่างที่ผมบอกอย่าง Missionary แล้วพลิกแพลงไปในการยกขาเปลี่ยนไปหรือ doggy แล้วจะพลิกแพลงยังไงให้มันรู้สึกดีแก้ปัญหาต่างๆได้มากขึ้นเนี่ยอันนี้ต้องไปเรียนในคอร์ส Bed Advanced นะฮะผมจะมีการปรับมีหัวข้อหนึ่งเกี่ยวกับการปรับยกระดับท่าธรรมดาให้เป็นท่า Advanced นะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะฮะที่ผมสอนเนี่ยนะครับก็เพื่อให้ผู้หญิงเนี่ยได้พัฒนานะครับลีลารักเพื่อที่จะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยตัวสาวๆเนี่ยนะครับมีความสุขมากขึ้นแล้วก็พบกับจุดสุดยอดได้ง่ายขึ้นแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวคุณเองและกับผู้ชายให้มันดีขึ้นนะครับ ก็เลยเอาเรื่องนี้มาฝากสาวๆของผมกันในวันนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะได้ความรู้กลับไปพัฒนาตัวเองให้มีความสุขและสนุกกับเรื่องบนเตียงมากขึ้นนะครับอ่ะก่อนจากการใครที่ดูผมอยู่ใน Facebook แล้วมีปัญหาข้องใจหรืออยากสอบถามเรื่องคอร์สออนไลน์เนี่ยลิงก์ของผมจะอยู่ด้านบนถ้าดูใน YouTube ลิงก์ LINE ของผมเนี่ยจะอยู่ด้านล่างสามารถทัก LINE มาคุยสอบถามปรึกษาปัญหาความรักเรื่องบนเตียงได้นะฮะผมเน้นเลยว่าเป็นปรึกษาเรื่องบนเตียงกับเพศสัมพันธ์นะครับแล้วก็ใครที่อยากสนใจคอร์สออนไลน์เนี่ยทั้ง Bed Bible Bed Advanced เนี่ยก็ทักมาใน LINE ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็รายการ Secret Room จะมีทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 1 ทุ่มตรงทาง Facebook และ YouTube Club Gig นะครับแล้วเจอกันครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมีปัญหาในบทรักขาดประสบการณ์เรื่องบนเตียงอยากเพิ่มเสน่ห์สีสันให้ชีวิตรักของคุณและคู่ของคุณแฮปปี้มากขึ้น สวัสดีครับผมเทรนเนอร์วิคนะครับบทเรียนของ Bed Bible จะช่วยสอนให้คุณเข้าใจผู้ชายถึงจุดสัมผัสที่จะกระตุ้นเร้าอารมณ์ของคุณและคู่รักของคุณสร้างบรรยากาศให้ห้องของคุณเป็นห้องที่เร้าใจ เสื้อผ้าแบบไหนที่แต่งออกมาแล้วมันจะเร้าใจเขามันจะทำให้เขาอยากกลับมาบ้านอยากกลับมาหาผมมีคำตอบให้คุณผมจะบอกหมดเลยฮะตั้งแต่วิธีการจับยังไงปลุกเร้าอารมณ์ยังไงนะคะในบทเรียนของผมจะมีรายละเอียดต่างๆที่สาวๆบางคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนผมจะมีชาร์ตมาให้คุณดูว่าน้องเคผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ย13 แบบรูปทรงเขาเป็นยังไงแต่ละทรงของน้องเคเนี่ย จะสามารถมาประกอบในท่ารักแบบไหน ในบทเรียนของผมก็จะบอกว่าจุดไหนบ้างที่คุณจะเกิดความรู้สึก นอกจากท่าทางลีลาต่างๆ แล้วเนี่ยเทคนิคเล็กๆ น้อยๆหลายๆอย่างที่ผมเก็บมาฝากกันเนี่ยมันจะช่วยให้คุณและคู่ของคุณแฮปปี้และมีความสุขในเกมรักมากขึ้นนะครับ ผู้หญิงเนี่ยมีสิ่งนี้ไว้มีความรู้ในเรื่องเหล่านี้ไว้ มันเหมือนเป็นอาวุธครับ ให้ความรักของคุณเนี่ยมันฉ่ำหวานอยู่ตลอดเวลานะฮะสำหรับใครที่รู้สึกว่าความรักมันจืดชืดลงแล้ว บทรักมันเริ่มห่างหายไปแล้ว มาพบกับผมใน Bed Bible แล้วคุณจะเรียกชีวิตชีวาในชีวิตรักของคุณให้กลับมาใหม่ ให้สดชื่นแจ่มใสซาบซ่าน อันเนี้ยมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ผู้หญิงทุกคนควรรู้แล้วควรจะมีนะฮะ คัมภีร์แห่งเสน่หาอันนี้ Bed Bible นะฮะ ฝากให้ติดตามกันนะครับ